ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ เบสลี่ Family เลยครับกับการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกในช่วงตลาดซื้อขายฟุตบอลรวมถึงข่าวสารของทีมชาติไทยเลยครับก่อนอื่นเลยครับต้องขอความร่วมมือคุณผู้ชมกันหน่อยเลยครับช่วยกันกด subscribe กันหน่อยเลยครับมุ่งสู่ สองหมื่น ผู้ติดตามในปี สองพันยี่สิบห้า ให้ได้เลยครับและส่วนในประเด็นวันนี้ครับขอเริ่มต้นประเด็น Official อย่างเป็นทางการซะก่อนเลยครับกับทางฝั่งของ บี จี พี ยู หรือ บี จี ปทุมเลยครับล่าสุดได้ทำการปล่อยทางฝั่งของเชาว์วัฒน์ วีระชาติเลยครับเข้าไปร่วมทัพชลบุรีโดยสัญญายืมตัวเลยครับโดยซึ่งทางฝั่งของสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดนั้นครับล่าสุดได้ทำการปล่อยตัวทางฝั่งของเจ้าอินเชาว์วัฒน์ วีระชาติกองกลางวัย ยี่สิบแปด ปีเลยครับย้ายเข้าไปร่วมทัพฉลามชลชลบุรี เอฟซีครับโดยสัญญายืมตัวจนจบในช่วงเลกที่สองของฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งโดยสำหรับทางฝั่งของเชาว์วัฒน์ วีระชาตินั้นครับเจ้าตัวได้ย้ายเข้ามาร่วมทัพเดอะแรบบิทเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ก่อนจะย้ายเข้าไปร่วมทัพเซโซโอซาก้าครับในชุดยูยี่สิบสามปีเมื่อปี สองพันสิบแปด โดยสัญญายืมตัวเช่นกันจากนั้นครับในปี สองพันยี่สิบสอง ครับก็ได้โอกาสกลับไปที่ญี่ปุ่นอีกครั้งเลยครับกับสโมสรเดิมก็คือเซโซโอซาก้าชุดใหญ่ในสัญญายืมตัวเช่นเดียวกันเลยครับซึ่งโดยสำหรับทางฝั่งของเจ้าอินชวัฒน์นั้นครับลงสนามให้กับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ครับไปทั้งสิ้น สิบ นัดครับทำไปเพียงแค่หนึ่งแอสซิสต์ซึ่งล่าสุดเลยครับเจ้าตัวก็เตรียมจะย้ายเข้าร่วมทัพฉลามชลชลบุรี เอฟซี ทีมในศึกไทยลีกสองครับในช่วงเลกที่สองของฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ โดยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้เลยครับข่าวสารต่อไปครับ Official อย่างเป็นทางการเช่นกันเลยครับตามคาดเลยครับทางฝั่งของเสือปาราชาครับได้บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวศูนย์หน้าดีกรีทีมชาติมาเลเซียเลยครับเข้าร่วมทัพอย่างเป็นทางการเลยครับโดยซึ่งทางฝั่งของนครปฐมยูไนเต็ดนั้นครับทีมในศึกบอลดีโวไทยลีกครับได้ประกาศคว้าตัวทางฝั่งของเฟอร์กัสเทนนีอดีตศูนย์หน้าของชลบุรี เอฟซีครับเข้าร่วมทัพอย่างเป็นทางการโดยซึ่งสำหรับทางฝั่งของเฟอร์กัสเทนนีนั้นครับลูกครึ่งมาเลเซียสกอตแลนด์เลยครับในวัยเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเลยครับเป็นนักเตะเยาวชนของสโมสรยะโฮดรุมทักษิณทีมแชมป์มาเลเซียซุปเปอร์ลีกสิบสมัยเลยครับและในช่วงเล็กๆที่ผ่านมานั้นครับถูกทางฝั่งของสโมสรยะโฮครับปล่อยมาให้กับชลบุรี เอฟซีทีมในศึกไทยลีกสองยืมตัวเข้าไปใช้งานเลยครับซึ่งโดยสำหรับทางฝั่งของเฟอร์กัสเทนี่นั้นครับล่าสุดเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีชื่อติดทีมชาติมาเลเซียเลยครับชุดลุยศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ หรือรายการของทางด้านอาเซียนมิตซูบิชิเล็กทีครับ สองพันยี่สิบสี่ อีกด้วยเลยครับข่าวสารที่สามครับไปกันต่อเลยครับกับทางฝั่งของ พีทีประจวบเลยครับต่อพิฆาตเดบรุโคตกลงในการคว้าตัวแนวรับทีมชาติฟิลิปปินส์เข้าไปร่วมสู้ศึกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ อย่างเป็นทางการเช่นกันเลยครับโดยซึ่งสำหรับทางฝั่งของสโมสร พีทีประจวบ เอฟซี นั้นครับได้ประกาศเปิดตัวและเซ็นสัญญากับเชฟเปอร์ดี้โฮมกองหลังจากสโมสรเปรัก เอฟซี ทีมในลีกของทางด้านมาเลเซียซุปเปอร์ลีกเลยครับเข้าร่วมทัพต่อพิฆาตในโควต้าอาเซียนเป็นที่เรียบร้อยเลยครับ โดยซึ่งสำหรับทางฝั่งของเยสเปอร์ นิโฮมนั้นครับเคยย้ายเข้ามาค้าแข้งในศึกไทยลีกกับเมืองทองยูไนเต็ดในช่วงเลกที่สองของฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมกับลงสนามช่วยทีมไปทั้งหมด สามสิบสี่ นัดเลยครับยิงเป็นหนึ่งประตูก่อนจะย้ายเข้าไปค้าแข้งกับทีมอย่างทางด้านเปรักซีในลีกของทางด้านมาเลเซียซุปเปอร์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเลยครับซึ่งโดยสำหรับทางฝั่งของเยสเปอร์ นิโฮมนั้นครับก็ได้ย้ายกลับมาค้าแข้งในศึกไทยลีกครั้งกับทีมอย่างทางด้านพีทีประจวบในช่วงเลกที่สองของฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ พร้อมกับเตรียมจะสวมเสื้อหมายเลขสิบห้าช่วยทีมในช่วงเลกที่สองนี้แหละครับจากนั้นครับเราไปเปลี่ยนบรรยากาศกันที่ประเด็นของทางด้านทีมชาติไทยกันหน่อยครับหลังจากแพ้ทีมชาติเวียดนามไปเลยครับสามประตูต่อสองครับโดยซึ่งสกอร์รวมก็คือห้าประตูต่อสามเลยครับจบด้วยการเป็นรองแชมป์ในครั้งนี้เลยครับซึ่งโดยไฮไลท์สำคัญเกมนี้ครับก็คือทางฝั่งของอิชิเลยครับหัวหน้าผู้สอนของฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็ได้ออกมาสัมภาษณ์หลังการจบการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศนัดที่สองนั่นเองนะครับโดยซึ่งล่าสุดเลยครับหลังจบเกมดังกล่าวครับทางฝั่งของอิชิครับก็ได้ออกมาสัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวหลังจบเกมเลยครับว่าเรานั้นครับไม่สามารถป้องกันแชมป์ครั้งนี้ได้เวียดนามทำได้ดีและเราขอแสดงความยินดีกับเวียดนามด้วยนะครับต้นเกมเราพลาดง่ายเกินไปทำให้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปและเราต้องพยายามไม่ผิดพลาดแบบนี้อีกเป้าหมายของเราในรายการนี้ครับคือการคว้าแชมป์แต่อีกเป้าหมายครับก็คือการดันเด็กรุ่นใหม่ของทีมชาติไทยเราไม่สามารถป้องกันแชมป์ได้แต่เรามีนักเตะหน้าใหม่ที่จะก้าวขึ้นมาเป็นตัวเลือกในอนาคตของทีมชาติไทยมากขึ้นส่วนตัวผมครับจะตั้งใจเลยครับทำมันและพยายามปรับปรุงตัวเองและสำหรับประตูที่สองครับที่เราได้มาในเกมนี้ครับผมคิดว่ามันเป็นประตูที่สวยงามมากตอนนี้ครับจะบอกว่ามีนักเตะคนไหนผ่านไปเล่นเอเชียนคัพรอบคัดเลือกก็ขอรอให้ประกาศในครั้งหน้าเลยครับแต่แน่นอนเลยครับว่าอาจจะมีนักเตะจากไทยลีกสองและไทยลีกสามและนักเตะจากระดับยูยี่สิบสามปีรวมถึงนักเตะที่มีประสบการณ์เลยครับเราต้องพยายามผสมผสานกันให้ดีในการเลือกนักเตะในครั้งต่อไปเลยครับและซึ่งโดยภาพโดยรวมครับนักเตะชุดนี้ครับมีความเรียบร้อยเลยครับและดูโตเป็นผู้ใหญ่หลายคนก็ค่อนข้างที่จะนิ่งเกมรุกเรามีเวลาซ้อมไม่เยอะแต่การเล่นร่วมกันหลายคนครับมีความมุ่งมั่นตั้งใจเลยครับและทำได้ดีในส่วนนี้ส่วนกองหลังที่เราจะต้องเปลี่ยนตลอดที่บอกว่าเสียประตูง่ายและกลับมาชนะตรงนี้ครับจุดนี้เป็นจุดแข็งของนักเตะหลายคนที่มารวมกันในชุดนี้สุดท้ายครับขอขอบคุณทุกท่านเลยครับที่ติดตามและทำงานร่วมกันกับเรามาตลอดเวลาหนึ่งเดือนในทัวร์นาเมนต์นี้ครับผมอยากต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับรวมถึงสื่อมวลชนผมอยากขอขอบคุณแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์ถ้าเราไม่มีแฟนบอลครับเราอาจจะไม่มาถึงจุดนี้ก็ขอให้ทุกคนครับร่วมมือเพื่อช่วยกันให้ฟุตบอลไทยครับพัฒนาและก้าวต่อไปผมมองเลยครับว่ามันคือสโลแกนของรายการฟุตบอลอาเซียนมิตซูบิชิที่บอกว่าเรากันเพื่อสร้างสิ่งที่ดีกว่าสร้างสิ่งที่ดีให้มันเกิดขึ้นจากทัวร์นาเมนต์ฝากทุกคนครับและต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับซึ่งสำหรับรายการการแข่งขันนัดต่อไปของทีมชาติไทยนั้นครับก็คือการเตรียมความพร้อมเลยครับในการลุยศึกของทางด้านเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด เลยครับรอบคัดเลือกนัดแรกที่จะพบกับทีมชาติศรีลังกาในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สอง พันยี่สิบห้า นี้แหละครับหลังจากนั้นครับเราขอไปปิดท้ายที่ทางฝั่งของเบนเดวิสกันหน่อยครับผมถือว่าผมยก Man of the Match ให้กับทางฝั่งของเจ้าเบนเลยเลยครับถ้ารวมนักเตะในชุดนี้เลยครับสามารถดันขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ได้แล้วเลยครับสำหรับทางฝั่งของเจ้าเบนเดวิสก็ได้ออกมาสัมภาษณ์เลยครับหลังจบเกมนัดชิงชนะเลิศของการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ นัดที่สองอีกด้วยเลยครับซึ่งเจ้าตัวก็มีชื่อยิงหนึ่งประตูในเกมนี้อีกด้วยเลยครับและล่าสุดเลยครับทางฝั่งของเบนจามินเดวิสเลยครับก็ได้ออกมาสัมภาษณ์เลยครับว่าผมภูมิใจกับการฟื้นฟูร่างกายของผมนะครับและก็ได้กลับมาช่วยทีมชาติในวันนี้เลยครับเราโชคไม่ดีครับเราพยายามดีที่สุดแล้วเลยครับแต่ครั้งหน้าเราจะกลับมาเอาชนะได้วันนี้ครับเรามีความกดดันเลยครับแต่ทุกคนพยายามอย่างดีที่สุดแล้วแต่มันไม่เกิดขึ้นเราก็ต้องสู้กันต่อไปพยายามทำให้ได้ในครั้งต่อไปผมรู้เลยครับว่าเราพลาดอะไรเราก็ต้องกลับไปวิเคราะห์จุดต่างๆเพื่อแก้ไขและเราต้องทำให้ดีที่สุดอย่างที่ผมพูดไปนั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ